There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks.
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับซูโม่เป็นที่ Sumo Car นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะพามาแนะนำน้อง Honda Freed นะคะ เครื่อง 1.5 ปี 2013 ค่ะไฟหน้าเป็น chromatic reflector นะคะ ส่วนกระจังหน้าเนี่ยจะเป็นโครเมียม 3 ชั้น ส่วนเครื่องข้างหน้านะคะ เป็นเครื่อง1,500ทางเราได้เก็บรายละเอียดทำความสะอาดให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วค่ะ ส่วนประตูนะคะ มือจับเงางามมากเลยค่ะพี่ไม่มีรอยขูดขีดนะคะ ใหม่เอี่ยม ส่วนประตูนี้นะคะก็เป็นประตูไฟฟ้าค่ะพี่ดึงหนึ่งที่ประตูเปิด ประตูทั้งสองฝั่งนี้เป็นประตูไฟฟ้า เปิดง่ายขึ้นลงสะดวกสบายเหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัยเด็กและคนสูงอายุนะคะสำหรับด้านหลังนะคะ ภายในกว้างขวางมากๆเลยค่ะ เก็บของเก็บสัมภาระเก็บได้ทุกอย่างเลยค่ะเดี๋ยวเราลองมาดูภายในกันนะคะ ภายในกว้างขวางมากๆเลยค่ะ แอร์นี่เย็นฉ่ำเลยตัวนี้นะคะเป็นเกียร์ 6 speed ค่ะ แล้วก็ตรงนี้เป็นเครื่องเล่นวิทยุนะคะ สามารถเสียบสายแจ็คได้ เสียบ USB ได้ค่ะ พวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัย power ค่ะพี่ เป็นไงบ้างคะสำหรับ Honda Freed ตัวนี้ ราคาอยู่ที่ 498,000 บาท และตอนนี้เต็นท์ Sumo Car ของเรานะคะ มีโปรช่วยผ่อนด้วยช่วยผ่อนสูงสุดถึง 6 เดือน เดือนละ 2,000 บาทเลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจติดต่อใต้เพจนี้เลยค่ะ